บัดน,นี้วันที่18เดือนธันวาคม2567เป็นครั้งที่28วันที่28ที่ข้าพเจ้านางสาวอาวิกามดชังขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศ และมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรมมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารยบูชาแดกูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถอดสาธุ บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาสากะวาเรงสุอัตราคชันตุเทวาตาสาัทธรรมมูนิราชาสะสุนันตุสักโมคะทางสเคกาเมจรูเปยคีริสิขารตเตจันตะลิเควิมาเนทีเปรัตเถจคามีตรุวะนะคาหะเนคีหะวัตถุมหิเกเตภตูมามจะยันตุเทวาชาละชะทะชะละทะละวิสเมยักขะคันทัพพนาคา ติณทตาสันติเกยังมุนิวะระวะจันังสาทวเมสุนันตุธรรมมะสวนากาโลอยัมพัทันตาธรรมมะสวนากาโลอยัมพัทันตาธรรมมะสวนากาโลอยัมพัทันตานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสระนังขจามิทำมังสระนังขจามิสังฆังสระนังขจามิทุติยามปิพุทธังสระนังขจามิทุติยามปีทำมังสระนังขจามิทุติยามปิสังฆังสระนังขจามิตติยามปิพุทธังสระนังขจามิตติยามปีทำมังสระนังขจามิตติยามปิสังฆังสระนังขจามินัติเมสระนังอันยังพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจวัตเชนะโสติเมนโหตุสัพพะทานัติเมสระนังอันยังทำมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจวัตเชนะโสติเมนโหตุสัพพะทานัติเมสระนังอันยางส โมเสระนางวรังเอตินัสจัวัชนัสโสดิเมหนตุสพพทาบทสวดมหาสมัยส,าาสตรเ,เอวามเมสุตังเอกังเอวามเมสุตังเอกังสมัยยังพระเขาวาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวัฏเนมหาตาพิกุสังเคนะสิติงปัญจมันเตหิตพิกุสเตหิ สัพเพเหวะอาราหารันตหิทัสหิจลโลกธาตุหิเทวตาเยผูยเยนะสนิปฏิตาหุนติภควันตามทศานายาภิกขุสังคัญจะอัทโคจตุนังสุธาวาสากายิกานางเทวานางเอตะทะหูสีอายังโขภควาสกเกสุวิหารติกับิลวัตโุสมิงมหาวเนมาหตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปันสัมเตหิพิกุสเตตหิตสเพเหวะอรหันตหิทัสษิหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสัตนิปติตาโหติภะขวันตังทักษะนายะพิกุสังคันจะยันนูนะมยยมปีเยนะภะขวาเตนุปะปะสังกะเมยามะอุปสังกะมมตาวาภะขวาโตสันติเกปันเจกะคาถาพาเสยามาติ อัตโหตาเทวตาสยยาปินามะพัละวาปุริโ,โสสมัมมาชิตตังวาพาหังภาษาเรยยะภาษาริตังวาพาหังสัมมิชเชยะเอวะเมวะสุทธะวาสีสุเทเวสุอันตระหิตาพระควะโตป,ปุระโตปาตุระหังสุอัฏโหตาเทวตาพระวันตังอภิวา เทตวาเอกับมันตังอัฏฐานสุเอกับมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควาโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีอภาสิมหาสมโยวัปนัสสมิงเทวกายาสมมาคตาอาคาตัมมหาอีมังธรรมะสะมะยังทักขิตาเยวะอัปปราชิตาสังคันติอธโคอัปปราเทวตาภควาโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิตันตระพิกะโวสั มาท่าห่างสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกลางสุสารีวะเนเนตานนค้าเหตวาอินทรียานิรักขันติบันทิตาติอัตโคอ,อปาร,ราเทวตาปะวตัตโตสังเกอิมังขะถังอภาสิเชตวาหีลงังเชตวาปลีขังอินทะหีลังโอหัจจมัต มะมีชาเตจารันติสุทาวิมลาจักขุมัตาสุทันตาสุส้นาคาติอัตโคอปาราเทวตาปะขวะโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังขตาเสนาเตคามิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหันเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโคปะขวาพิกูอามันเตสิเยปุเยนะพิกเวรัสทัะสุโลกธา ตูสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัศนายะพิคุสังคันจะเยปิเตพิกเวอเหสูงอัติตมะทานางอรหันโตสมมาสมุทธาเตสัมปิพระวันตานางเอตะปะระมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอเหสูงเสยยถาปิไมห,หังเอตะระหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติ อนาคตามัทนานัอรหันโต,ส,ส,ตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะควันตานางเอตะปะระมาเยวะเทวตาสันิปตตาพาวิสสันติเสยยะถาปิหมหังเอตะไรฮิอาจิกิสามิพิกเวเทวกายานางนามานิกิตาขิสามิพิกเวเทวกายานางนามานิเทศสิสามิพิกเวเทวกายานางนามานิตังสุนาะสาธุกังมนาสิกโรทาพา สิสามีติเอวัมพันเตติโกเตพิกขุระขวตัตโตปัญจะสองสุงระขวาเอตาัทาโวจะสิโลกะมนุกัสสามิยัตถพุมมาตัสสิตาเยสิตาคิาริคัพภรังไปหิตตตาสมาหิตาปุถูสีหาวะสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุทโนโอทาโอทาตามะนะสาสุทาวิปสัสสนะ มะนาวิลาพินโยปัญจะสเตยตวาวนันเอกปิละวัฒเวตโตอมัณยสิสัทธาสาวเกศาสนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภาิกโวเตจะอาับปัมมะกะรงสุตวาพุทธะศาส,า,สาสนาเตสัมปาตุระหุยานางังอมนุษาณัาทาสนานังอัเปเกสตตะมัทธคุงสหาสาัสสังอัฏฐสตาริงสตังเอเกสหัสสานางังอมนุษานัมัทธสุงอัเป เกนันตมะทักขงทิสาสภาพุทธาอหุตันจะสภังอภิญญายาววิคตะวานาจคุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศเสนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิขิราหิอนุปุกพโส ตัสสะหัสสวยคขาภูมมากะปิลวัทวาอิทิมันโตชุติมั <p ull ough> นโตาวันโตยะสัตสีโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวันนางชาสหัสสะเหียมะวตายะขานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตาวันโตยะสัตสีโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวันนางสาตาคิลาติสหัสสายาขานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตาวันโตยะสัสสีโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวันนางอิเจเตโซ ราสสาหัสายขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยะสัสิโนโมทามนาอภิกามงพิขูนางสมิติงวนางเวสามิตาบัญจะสตายาขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยะสัสิโนโมทามนาอภิกามงพิขูนางสมิติงัวนางกุมพิโรราชคหิโตเวโุสลัสะนิเวนิเวสะนางพินโยนางสตาสหัสสังยาขานางปยิรุปาสติ กุงพิโรราชาคาิโกโสปาคาสสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตารัตโถปสสาสติคันธพนาณังอธิปติมหาราชาเยศสศิโสพุตตาปิรสภาโวอินทานนามามหาพลาอิทิมันโตุติมันโตนวันโตเยศสิโนโมทะมานาอภิกามงพิขูนางสมิติงวนังทักขีนางจาทิสังราชาวิรุโหตฏปัสสาสติ ภูมิพันธนาอธปปติมหาราชายสัตสิโสตตาปิฏฐะภาวโวอินทานามามหาปะราอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัตสิโนโมทหมานาอภิกาุมุงพิขูนังสมิติงวนางปัญชิมันจะที่สั่งราชาวิรูปโคปรสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัตสิโสภตาปิฏฐะภาวโวอินทานามามหาปะราอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัตสิโนโมทหมานาอภิกาุมุงพิขูนังสมิติงวนาง อุต,ตรัจัตทิสังราชากูเวโรตประสาสติยขานางอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตฐะพะโวอินทนามามหาพราอิทิมโตชุติมโตนาวันโตยัสสิโนโม,โมทหะมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวนางปุริมาทิสังทัตตารถโถทากิเนนาวิรุณทาโกปัสสิเมนาวิรูปคโคกูเวโรอ,อุต,ตรังทิสังสตารโรเตมหาราชาสมันตาจะตุโรทิสาทัทธันล,ละมานาอัฐังสุวันเนกปิละวัทเว เตสัมมายาวิโนทาสาอาโควัจจะนิกาสัทธามายากูเวนทุเวนเนนทุวิผู้จะวิภูโตสหจันทะทะโนกามาเศโทจะกินนุคันธุนิคันธุจัปนาโทโอปังมันโยสเทวสูโตจัดมาตะลิจิตตะเสโนจะคันทพโนโรราชาชาโนสะโพ อาคูบันจะสิโคเจวะติมพารุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหาราชุพิโมทามานาอภิกามมงพิขูนางสมิติงวานังอาถาคูนาพัสานาคาเวสาลาสหาตัดชากากัรมพัลสัสตราอาคูปยาคาสหายาติพิยา มุนาทาตาัฐาจะอาคูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหานาคโาคโสปาคะสมิติงวนาเยนาคาราเชสหสา,สา,สาหารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจ,ทจักขูเวหายสสเตวะนณมัชะปตาจิตราสุปันาอิติเตสะนามังอภพยันตา,านาคารา ชาณะมาสิสุป,ปันนะโตเขมะมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปัวะยัมตานาคาสุป,ปันนาสาระณนะมะกังสุบุททางชิตาวชิระหัตเธนะสมุดทางอสุราสิตาภาตะโรวาสวะเสเตอิทธิมตโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิต จจะปหาราโทณมูจีสหสตันจจะพลิปุต,ตานางสัเพเวโรจนามกาสันนายิตวาพลิงเสนางราหุพัดทมุงปาขามุงสมัมโยธานิพันธันเตพิกูนางสมมิติงวะนางอโปุจเทวาปทวีจเตโชว,วาโยตธาขามุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะ สสาหเามตากาุณนาไกยิกาอาคูเทวายสสิโนโท,ะะเทเททสตเทัศทากายาสเพนานันตะวัน,นิโนโอ,อิทิมันโตชุติมโตนัวนวันโตโยสสิโนโมทามาัมนาอภิกามุงพิคูนางสมิติงวะนางเ <c oughs> วนทูจะเทวาสะหะลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสูป,ปนิสาเทวาจันทม,มา,โโาคูปุรักิตาสุริยสู่ปนิสาเทวาสุรยสิรยมา,โโาคูปุรักิตานัคตานิปุรักิตาวาอาคมันทะวะหา มันทะวะลาหกาวสูนางวาสาวเศตโทสโกปาคาปุรินทะโททะเศเดทัสภากายาสเพนานัตะวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตนะวันโตยัสินโนโมทานามาอภิกามุพิขูนางสันมิติงวนางอทาคูสหาภูเทวาชลามาคิสิขาริวะอริทกาจะโรชาจะอุมมาปุกผะนิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอาจุตะ จะอเนชากาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสาวะเนสิโนทเสตเดทศธา,ากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิพีมันโตชติมันโตนะวันโตยะส,สิโนโมทานามาอาภิการมพุพิขูนางสมิตติงวนางสมานาม,มหาสมานาม,มานุสามานุสุตตม,า,า,มา,าคิททาปทุสิกาอาคูอาคูมนโนปทุสิกาอาทาคูหาระโยะเทวาเยะจะโลหิตตะวาสิโน ารคามหาบาราคาอาคูเทวาย,ยสัสสติโนทัศเ,เตทัศธากายาสเพน,นานัตตะวันนิโนอิทิมโตชติมันโตวนาวันโตยสัสสติโนโมทมมามนาอภิการมุงพิกูนางสำมิติงหัวนางสุก,กาการุมมหาอารุณาอาคูเวคันัสสาสหาโอทะตทาตคันยะหาปามโมขาอาคูเทวาว,วิจักคนาสธามตาหาระคชามิสกาจะยสัสสติโนทานิยัง อาคาปาชุนโนโยทิสาอภีวัสติะเศเตทัศธากายาสเพนะนัตตะวน,นิโนอิทิมันโตชติมันโตน,นาวันโตยัสสิโนโมทะมมนาอภิกามงพิคูนางสมิติงวนางเคมิยาตุสิตายามากันทก,กาจะายสัสสิโนสัมพิตกาลามเสธถาโชตินามาจะอา สวานิมานะารติโนอาคูอัถาคูปารานิมิตาทัเเตทัศทากายาสเพนนาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยัสสินโนโมทามานาภิกาโมภิขูนางสมิติงวนางเสเทเตเทวานิกายาสเพนนาตะวันนิโนนาวันนางมันวัดเยนะอาคันจุงเยจันเย สัทิสหาปาวุธ,ธาชาติมะขีลังโอคาติน,นะมะนาสวังทัเคมโมคะตะรังนาคังจันทางวะอสิตตาสติตังสุครามมาประระมะโตจะอุตตาอิทิมะโตสหะสันังปุมาโรติโสจะโสปาคาสมมิติงวนางสหัสสพรม,มโลกานังมหาพรมมาพิติทติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสสะ มากายโยยัสสิโสทัเสตตาทเสตอิสราอาคูปันเจกะวะสวัติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมะเกมาราเสนาอภิกามิปัสกันหัสสะมันทิยัง เอทะคันทะทธพันธะทะราเคนะพันธะมัตถุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจจิธะโกจินังอิตตตัาะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสัยบานินาตะละมาหจจะสรังกตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคทานยันโตสวิชุโกตัาาโสปัจจุทาวันติ สังุทโทอัสยังวเสตันจะสัพังอภินญญยาวาววิคตวานะจักุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาส,สนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาธาพิกาโวเตจะอัตับปะมะกะรุงสุตวาพุทธสัสนางวีตะราเคหิปากามุงเนสังโลมามีอัญชยุ่งสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหอูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ